pinny Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้พินนี่จะพาลูกค้าสั่งซื้อลอตเตอรี่บนมือถือด้วยตัวเอง หนึ่ง ทักไลน์หา pinny Channel เพื่อขอลิงก์หน้าร้าน หรือกดจากเมนูไลน์คำว่า กดที่นี่เพื่อซื้อสลาก สอง เมื่อเข้ามาหน้าร้านพินนี่แล้ว ถ้าเป็นลูกค้าประจำ เลือกเลขที่ชอบได้เลย แต่ถ้าสั่งซื้อครั้งแรก กดที่มุมขวาบน กดเข้าสู่ระบบ เพื่อสมัครสมาชิกก่อนนะคะ สมัครสมาชิกแล้ว ให้ใส่เบอร์โทร และรหัสผ่านที่สมัครไว้ กดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว กดที่มุมขวาบน ไปที่หน้าการสั่งซื้อ กดเลขที่เราต้องการ เมื่อกดเลขที่เราต้องการ เลขที่เลือกจะอยู่ด้านล่าง จะมีชุดหนึ่งใบถึงห้าใบ หรือมากกว่านั้น สาม ได้เลขที่ชอบ กดเพิ่มลงตะกร้า ตามจำนวนที่เราต้องการ เมื่อเพิ่มลงตะกร้าแล้ว ให้กดที่เมนูตะกร้าด้านล่าง แล้วตรวจสอบเลขที่เราเลือก แล้วกดดำเนินการต่อ สี่ กดดำเนินการแล้ว ให้ตรวจสอบข้อมูลของลูกค้าให้ถูกต้อง และอ่านข้อตกลง เพื่อยืนยันการสั่งซื้อ กดยืนยัน สองข้อค่ะ ห้า ทำการโอนเงิน โดยคัดลอกเลขบัญชี หรือโอนเงินตามจำนวนที่สั่งซื้อ พร้อมอัพสลิปหรือหลักฐานการโอนเงิน กรณีลูกค้าไม่สามารถอัพสลิปได้ ให้ส่งหลักฐานการโอนเงิน เข้าทางไลน์ให้ทีม pinny Channel ดูแลและดำเนินการให้ เมื่อทีมงานดำเนินการเสร็จสิ้น จะตอบกลับทางไลน์ลูกค้าทันที เพื่อส่งลิงก์ยืนยันการเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ ให้ลูกค้าใส่เบอร์โทรสี่ตัวท้ายที่ทำการสมัครไว้ เพื่อตรวจสอบข้อมูลการสั่งซื้อของลูกค้า และลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ที่ข้อความ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งจากสำนักงานใหญ่ ที่ยืนยันการเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ของลูกค้าเอง ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจกับ pinny Channel มังกรฟ้านะคะ ขอบคุณค่ะ